ปลดฟ้าผ่า 3 ทหารหญิง อดีตสกุลสิริวชิรภักดิ์ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้ปลดข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ออกจากราชการและถอดออกจากยศทหาร ซึ่ง3นายทหารหญิง ชื่อเหมือนกับทหารหญิงสกุลสิริวชิรภักดิ์ ที่เพิ่งได้เลื่อนยศเมื่อไม่กี่ปีมานี้ ซึ่งก่อนที่ท่านจะไปรับชมพร้อมกันค่ะโปรดกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องวังหลวง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันที่ 16 มิถุนายน 2566 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้ปลดข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารออกจากราชการ และถอดจากยศทหาร พร้อมเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 9 และมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พุทธศักราช 2560 มาตรา 9 มาตรา 10 มาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการ และการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พุทธศักราช 2560 มาตรา 5 และมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยวินัยทหาร พุทธศักราช 2476 และมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปลดข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารออกจากราชการ และถอดออกจากยศทหาร พร้อมเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา โดยไม่มีบำเหน็จบำนาญ เนื่องจากประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง กระทำผิดวินัยทหาร และอาญาทหาร และผิดต่อราชสวัสดิ์จำนวน 3 นายดังนี้ 1. พันเอกหญิง วราภรณ์เจริญวงศ์ ตำแหน่งหัวหน้าโครงการในพระองค์ ฝ่ายอำนวยการและโครงการในพระองค์ สำนักงานผู้บังคับบัญชา กองพันราชสำนัก กรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ โดยมีพฤติการความผิดกล่าวคือ หนีราชการ ดื่มสุราขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการ กระทำความผิดกฎหมายจราจร โดยขับรถในขณะเมาสุรา ขาดความจงรักภักดี ไม่ถวายความปลอดภัย ประพฤติตนไม่เหมาะสมกับยศ ส่งผลให้เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำให้เสียหายต่อหน่วยราชการในพระองค์ กับเสื่อมเสียเกียรติยศต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ เป็นนายทหารพ้นราชการประเภทที่ 2 สังกัดส่วนราชการในพระองค์ 2. พันโทหญิงสุริรัตน์ อรัญญมิตร ตำแหน่งหัวหน้าชุดที่ 2 ตอนปฏิบัติการที่ 1 หมวดปฏิบัติการที่ 3 หมวดมาตรฐานมหาดเล็ก ห้องบรรทม มหาดเล็กรับใช้ กองร้อยราชสำนักที่ 1 เขตพระราชฐานชั้นในและชั้นในสุด กองพันราชสำนัก กรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ โดยมีพฤติการความผิด กล่าวคือหนีราชการ ดื่มสุราขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการ กระทำความผิดกฎหมายจราจรโดยขับรถในขณะเมาสุรา ขาดความจงรักภักดี ไม่ถวายความปลอดภัย ประพฤติตนไม่เหมาะสมกับยศ ส่งผลให้เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำให้เสียหายต่อหน่วยราชการในพระองค์ กับเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ เป็นนายทหารพ้นราชการประเภทที่ 2 สังกัดหน่วยราชการในพระองค์ และ 3 พันโทหญิงปรางหวาน วงบัวงาม ตำแหน่งหัวหน้าชุดที่ 1 ตอนปฏิบัติการที่ 2 หมวดปฏิบัติการที่ 3 หมวดมาตรฐาน มหาดเล็ก ห้องบรรทม มหาดเล็กรับใช้ กองร้อยราชสำนักที่ 1 เขตพระราชฐานชั้นในและชั้นในสุด กองพันราชสำนัก กรมทหารรักษาวัง มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ โดยมีพฤติการความผิด กล่าวคือหนีราชการ ดื่มสุราขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการ กระทำความผิดกฎหมายจราจรโดยขับรถในขณะเมาสุรา ขาดความจงรักภักดี ไม่ถวายความปลอดภัย มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับบุคคลที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เป็นความผิดทางศีลธรรมและจริยธรรมของข้าราชบริพารในพระองค์ ใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ ประพฤติตนไม่เหมาะสมกับยศ ส่งผลให้เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำให้เสียหายต่อหน่วยราชการในพระองค์ กับเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ เป็นนายทหารพ้นราชการประเภทที่ 2 สังกัดส่วนราชการในพระองค์ ทั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2566 เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 12 มิถุนายน 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบัน ซึ่งการประกาศนี้นับเป็นครั้งแรกที่ราชกิจจานุเบกษา มีประกาศปลดข้าราชบริพารในพระองค์ฝ่ายทหารออกจากราชการและถอดยศทหาร ซึ่งสามารถอนุมานได้ว่า รายชื่อของทั้งสามนั้นน่าจะเป็นนายทหารหญิงที่เคยใช้นามสกุลพระราชทานสิริวชิรภักดิ์มาก่อน แต่ในการประกาศราชกิจจานุเบกษานั้น ได้ใช้นามสกุลเดิม ซึ่งก็น่าจะมีเหตุผลของการป้องกันมิให้เสื่อมเสียพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อเราได้ไปค้นรูปในอดีตแล้วก็จะพบว่า2ใน3คนนั้นคือพันเอกหญิงวราภรณ์และพันโทหญิงปรางหวานมีรูปที่ออกงานใกล้ชิดเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นทั้ง3คนนี้ออกงานมานานแล้ว หรืออาจเป็นเพราะว่าไม่ได้ติดตามเจ้าคุณพระเนื่องจากเจ้าคุณพระไม่ได้ออกงานมาตั้งแต่เดือนธันวาคม 2564 เมื่ออ่านข่าวนี้ก็ได้แต่ปลงอนิจจังว่าใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น แต่ก็แอบเห็นใจว่าข้อความในประกาศนั้นทำให้เจ้าตัวถึงกับต้องหมดอนาคตกันเลยทีเดียวเพราะใช้นามสกุลเดิมก่อนการพระราชทานนามสกุลเสียอีกซ้ำร้ายผู้ถูกกล่าวหาไม่มีโอกาสชี้แจงแก่สังคมเนื่องจากทั้งหมดเป็นข้าราชการในพระองค์สังกัดหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ซึ่งหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์แต่เดิมมีฐานะเป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองบัญชาการกองทัพไทย จนกระทั่งในปี 2556 ได้มีการยกฐานะหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ให้เป็นนิติบุคคลระดับกรมสังกัดกระทรวงกลาโหมโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ขณะยังดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการ ต่อมาได้มีพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พุทธศักราช 2560 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2560 ให้มีการจัดระเบียบบริหารราชการในพระองค์และมีพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พุทธศักราช 2560 จึงกำหนดให้มีหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์เป็นหน่วยราชการในพระองค์ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ปลดฟ้าผ่า 3 ทหารหญิงอดีตสกุลสิริวชิรภักดิ์ ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม